สวัสดีค่ะ พบกับหนิงอีกแล้วนะคะ วันนี้หนิงจะพาเพื่อนๆมาปลูกว่านหางจระเข้กันค่ะ ต้นว่านหางจระเข้2ต้นนี้คือเป็นต้นที่หนิงถอนขึ้นมาไว้ค่ะ เพราะว่าย้ายที่ปลูกเขา แต่ว่ายังไม่ได้ปลูกสักที แล้วกลายเป็นว่าผ่านไปเดือนกว่าๆแล้ว ที่เราวางเขาไว้บนพื้น แล้วเขาก็จะโดนน้ำฝนนิดหน่อย ส่วนแดดนี่คือไม่โดนเลยค่ะ เพราะว่าหนิงวางเขาไว้ในร่ม แต่เขาก็ยังเขียวสดชื่นดีอยู่ นั่นก็แสดงว่าต้นว่านหางจระเข้นี่เขาเป็นพืชที่ค่อนข้างอึดมากเลยนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ เรามาลงมือทำการปลูกว่านหางจระเข้กันเลย ดินที่หนิงใช้นะคะก็คือดินเก่าค่ะ ดินที่เคยปลูกต้นไม้มาแล้วนะ เราจะใส่ดินนะคะไปประมาณ1/4ของกระถางค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้นำต้นว่านหางจระเข้วางลงไปได้เลยค่ะ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะ ดินที่เหมาะสมสำหรับการปลูกต้นว่านหางจระเข้นะควรจะเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของทรายด้วยจะดีมากเลยค่ะ เมื่อวางต้นว่านหางจระเข้ลงไปแล้วเราก็จะเติมดินเข้าไปค่ะ กระถางนี้หนิงจะปลูกทั้ง2ต้นเลยนะคะ รวมกันไปเลย ค่อยๆเติมดินแล้วก็กดๆเขานิดหน่อยนะคะ เราก็จะเติมดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มกระถางค่ะ แต่ว่าไม่ต้องล้นนะนี่ค่ะ เราก็ค่อยๆกดดินลงไปนะคะ ให้ดินเขาแน่นนิดหน่อย ก็พอไม่ต้องแน่นมากนะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ หนิงก็จะมาเติมปุ๋ยขี้ค้างคาวให้เขาค่ะ เนื่องจากว่าดินที่หนิงนำมาใช้มันเป็นดินเก่านะ แล้วก็ไม่ได้เติมปุ๋ยเพิ่ม เพราะฉะนั้นหนิงก็จะใส่ปุ๋ยขี้ค้างคาวไป1ช้อนชาจ้าแล้วเดี๋ยวเราจะทำการรดน้ำเขานะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะรดเขานะ เดี๋ยวหนิงจะใส่เครื่องดื่มชูกำลังเข้าไป1ฝา ส่วนน้ำที่ใช้ก็คือปริมาณ5ลิตรค่ะ ซึ่งเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เขาก็จะช่วยให้ต้นว่านหางจระเข้เขาสดชื่นขึ้นได้เร็วค่ะ แล้วก็นำน้ำมารดต้นว่านหางจระเข้ที่เราปลูกได้เลยค่ะ ต้นว่านหางจระเข้นี่นะคะ เขามีประโยชน์มากมายเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะประโยชน์ของการนำไปรักษาแผลน้ำร้อนลวกหรือว่าแผลไฟไหม้นะคะ วิธีใช้ว่านหางจระเข้ก็คือเราจะตัดว่านหางจระเข้มานะคะ จากนั้นก็จะทำการปอกเปลือกเขาออกค่ะ แล้วก็ล้างยางที่เป็นสีเหลืองใสๆนะคะ ออกให้หมดเลยค่ะ ออกให้เกลี้ยงเลยนะ ก่อนที่จะนำไปใช้ จากนั้นก็นำไปแปะบริเวณที่เป็นแผลได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยในการลดการอักเสบของแผลได้ แล้วก็ลดอาการแสบร้อนจากแผลไฟไหม้หรือว่าแผลน้ำร้อนลวกได้ค่ะ ประโยชน์ของว่านหางจระเข้อีกอย่างก็คือ เราจะมาใช้ในด้านของความงามค่ะ ว่านหางจระเข้จะเป็นส่วนผสมในการทำเครื่องสำอางบางชนิดได้ด้วยนะคะ อีกทั้งยังช่วยรักษาสิวบนใบหน้าของเราได้ด้วยค่ะ ประโยชน์ของเขามีเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วควรมีติดบ้านไว้สักต้นสองต้นก็ยังดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้หนิงไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ